สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกดปุ่มว้าวตรงไหนเป๊ก สัณณ์ชัยเสริมหล่อในที่สุดก็ถึงเวลานี้ไม่มีใครไม่รู้จักเป๊ก สัณณ์ชัยสามีของธัญญ่า ธัญญาเรศที่แม้ว่าจะอายุมากแค่ไหนก็ยังคงมีใบหน้าหล่อเหลาไม่แพ้หนุ่มๆรุ่นใหม่เลยซึ่งล่าสุดเป๊กเสริมหล่อสร้างความมั่นใจให้กับตนเองโดยการปลูกผมโดยเผยว่าเฮ้ยและแล้วมันก็ถึงเวลาจนได้ใครรู้บ้างว่ากำลังจะทำอะไรโปรดติดตามตอนต่อไป แฮชแท็ก หมอรักผม แฮชแท็ก ปลูกผม ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำรอติดตามผลลัพธ์กันจำนวนมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ